เครื่องลงมาแล้วเดี๋ยวผ่าดูภายในเครื่อง ฝนตก เดี๋ยวดูความเสียหายว่า เรายังไงซ่อมไหวหรือเปล่า นะครับเดี๋ยวดูว่า ภายในเครื่องเป็นไง โฟล์ค คาราเวล T five นะครับ T five อันนี้เครื่องมีอาการน้ำมันเครื่องแห้งมานะ เดี๋ยวดูภายในก่อนว่าเสียหายมากแค่ไหนนะ จะได้ พิจารณาดูว่า จะซ่อมเครื่องหรือจะแบบไหนนะ วีระคาร์เซอร์วิสครับโฟล์ค คาราเวล T five นะครับ น้ำมันเครื่องแห้งนะชาร์ปละลายนะครับ ชาร์ป ฝาสูบนะชาร์ปราวลิ้นแคมราวลิ้นนะแล้วก็เดี๋ยวดูชาร์ปดูอ่าดูข้อเหวี่ยงนะ ว่าเสียหายหนักแค่ไหนนะเดี๋ยวดูความเสียหายก่อนนะจะได้ประเมินว่าควรจะซ่อมแบบไหนนะวีระคาร์เซอร์วิส โทรศัพท์ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง สี่ สอง ห้า สองครับ ชาร์ปละลาย ชาร์ปราวลิ้นตัวนี้ละลายไปเลย สึกหายไปเลยเนื่องจากไม่มีน้ำมัน หล่อเลี้ยงนะไม่มีน้ำมันเครื่องหล่อเลี้ยงนะ สึกละลายเป็นเส้นไปแล้วนะครับ เสียหายหนัก อ่าเดี๋ยวเราดูข้อเหวี่ยงนะ ดูเสื้อสูบดูลูกสูบดูแหวนดูข้อเหวี่ยง